หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที ก็รอมาแล้วตั้งหลายปี ไม่เห็นจะมีสักคน
โอเคบูมบอยแล้วก็เบเกต
อาลู
โดยที่วันนี้นะกฎของกติกาอูโน่ของเราคือเรามีกฎแบบบ้านๆเลยคือกฎแบบทั่วไปเลยนะครับก็คือ stack บวกสองนะครับแล้วก็ถ้าหากไม่มีการ์ดลงต่อไปเนี่ยมึงจะต้องจั่วจนกว่ามึงจะลงได้เว้ย
เออได้เลย
โอเค
เออ
ดีเลยชอบเลยมีการ์ดในมือเยอะๆไม่อุ่นใจ
มาเลย มาเลย
เฮ้ย
แจกการ์ด
แจกเด็กเลย
มีป๊อกเก้า
เฮ้ย ทำไมกล้องมันเปิดไว้สัตว์
เฮ้ยไม่เห็นไม่มีใครเห็น
อื
ไม่มีใครเห็นใช่ไหม
ม
ไม่มีใครเห็น
ตีนี้
เอ้ยโอ้ยไอ้บอยตามมึง
ฮ่า
โอ้ยกระจอกว่ะโทษทีนะมีน่ะ
โอ้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
เฮ้ยไม่เหมือนกัน
เฮ้ย
ยทำไมเลข
เล่นนายมี
อ่า
หก
เปล่า
เลขหกกันหมดเลย
นายมีเปล่า
กูมีเลขหกเพื่อน
เฮ้ยสีเหลืองอะเอาไปเดี๋ยว
อืม
เอ้ยเป็ด
เอ้ย
เฮ้ย
สีเขียวแล้วกัน
เฮ้ยเป็ดสีเขียวด้วย
เฮ้ย สีเขียวเอออืม เอ้ยไอ้การ์ดที่มันแบบมันห้ามไปเลยนี่คืออะไรวะ
ก็ก็ห้ามก็ห้าม turn turn ต่อไป
ก็ให้บุมเล่นไง
ก็ห้ามเดินต่อไปไง
ให้บุมเล่น
นี
โอ้
่
โอ้ stack ไหม
ย
stack ไหม
แตกลูก
เฮ้ย
ไม่มีสเปค
ไอ้บูมบวกสองก็คือไอ้บูมต้องโจทย์
สีเขียวอ่ะ
ดีเลยได้ทำคุณได้ทำให้ตายไปเยอะเลย
โอ้สีเขียวไม่มี
เฮ้ยแต่ไอ้บอยมันไอ้บอยมันเหลือสี่แล้วนะ
เฮ้ยเบเกตโจเยอะจัด
เฮ้ย
อืม
เลย
เฮ้ย
หิวหิวการ์ดจังเลย
โอ้ สีเขียว บ้าบอเอ้ย เฮ้ยมันเลขอะไรอ่ะมันเลข
เฮ้ย เวลาจะหมดเวลาจะหมดแล้วนะ
บ้าเอ้ย
ต้องห้ามบุมเล่นเหรอกูเล่นเอง
ห้ามห้าม
ห้ามเล่น
ทำไม มึงห้ามเล่นเดี๋ยวไอ้บอกก็อูโน่หรอกไอ้เหี้ย
ขอบคุณ
เฮ้ยสีเขียวไม่มี
โอ้เต็มมือ
เด็กไม่มีสีเขียวสีเขียว
อืมขอหน่อย ขอการ์ดหน่อย
ชิบหายแล้ว
มีอะไรอีกไหม
เจ้าอะ
ไม่มีโอ
มีก็จัวดิ
้ my
อันนี้ก็จวน
เจ้าอะ
god
จวน <laughs> จวน
มีก็จัว
โอ้ อะ เล่นก็ได้กูได้ละ
ขอลองละ
ห้ามไอ้บอยกัน
โอ้จบแล้ว
เออดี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 
เฮ้ย เอาเหลืออะไรให้ผมเล่นบ้าง
สีเขียวไอ้เด็ก
ห้ามพี่เจมส์
โอ้ ตายบูม เฮ้ย
สีอะไรบุ๊ก
เฮ้ย
สีอะไร
สีอะไร
สีอะไรสีอะไร
กูว่ามึงไม่มีสีนี้แน่
ไม่มีเออ
เฮ้ย
อะไรอะสีแดงเหรอ
เฮ้ยชิบหายละ
เฮ้ย
เฮ้ย
ชิบหายละ
อย่างนี้ต้อง stack เพิ่ม
โอ้ my god
เอาเอาเอาเนี่ย
เอาเอา
กูรู้หรอกมึงไม่มีซ้ำสองหรอก
เฮ้ยมึงจะรีบลงทำเชี่ยอะไรเรา
มี
ไม่มีว่ะ
เห็นป่ะ
เฮ้ย
เห็นป่ะ เห็นป่ะลงป่ะล่ะดีป่ะล่ะดีป่ะล่ะเอาโดเถี
โอ้โห โอ้โห
เอ
ยงไอ้ตาเถียงเถียง
อืมไปไปช่วยอีกรอบไม่มี <laughs> ไปช่วยอีกรอบรู้
เฮ้ยเอา
ไอ้เหี้ยนี่
ว่าไม่มี <laughs> รู้ว่าไม่มีช่วยอีกรอบ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยใบแรกเลย
สีอะไรน้อง
สีเหลืองแล้วกัน
ตาใครวะเนี่ย
สีเหลืองสีเหลืองจะ
เออ เฮ้ยบุญจะหมดแล้วบุญสามไปแล้ว
เออสีเหลืองอ่ะ
ไอคนที่มีไพ่เยอะในมือ
อื ม
เฮ้ยอืม
อืมตอนนี้เรามีเยอะกันทุกคนเลย
ไม่มีเอ้ยเขามีเหลืองแต่เขาไม่มีฟ้ากับแดง
อืมในบุญไม่มีอะไรอ่ะ
ถ้าทางจะต้องจัว
อืม
ตัวที่
อืม
จัวดิจัว
เออ
เอา
จัว
ก่อน
โอ
เอ้า
เพล
เชี่ยบูมีหนึ่งเหรอ เอาอะไรลงดีวะ เอาเอาสีเดียวกันลงไปก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ยอืมหนึ่ง
อืม
สีเหลือง
ขอบใจ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เจจะหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ย
สีสีเหลืองไง
เฮ้ย
เฮ้ย
thanks
เฮ้ยไปเกมมัน
มันไม่มีทั้งสองหรอกเชื่อดิ
ใช่แล้ว
<laughs>
โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้
ในที่สุดก็ได้แล้วสีเหลือง
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เลขอะไรเลขเก้า
เก้า
แย่แล้วถ้าทางจะมีคนใกล้อุโน
โอ้กูมีกูมี
เอาอืม
ชิบหายแล้ว
เจ็ดไอ้มือเหลืองคนละสามแล้วอะไอ้บูเราต้องขัดขาขัดขวาง
เฮียขอ ขอจั่วการ์ดจากเด็กขึ้นมา เพื่อเล่นต่อ
จงอยู่สีเหลืองต่อไป
เออ
อืม
อยู่สีเหลืองต่อขอร้อง
เปลี่ยนสีเจมเปลี่ยนสี
นี่ไง
เอ
โอ้
เอ
อ
ไม่เหมือนกัน
อ
ชิบหายแล้วใกล้อูโน่แล้วว่ะ
ชิบหายแล้ว
<laughs> ค้างสีเหลืองต่อที
เกมมึงต้องมึงต้องขัดแล้วไอ้เหี้ย
ต้องเปลี่ยนสีเจม
มึงต้อง
สีเหลือง
เชีย
เป็นคนขัดเว้ย
คือ
แปดไอ้ยี่กูมีแต่แดง้
โอ ไม่มี
โอ้โดน
โอ้ โอ้
เอา
โอ้ โอ้
เยี่ยมบอย
เดี๋ยวพี่บอยจะได้แล้ว
ไม่มีเหมือนโอ้ไป
เอาโอ้ของใบแรกเลย
ไปไปเลียวเลย
เฮ้ย
พี่โกง
ชิบหายแล้วไง สี
สีแดง
ห้า
วัดกันไปแล้วอ่ะ
กูมีห้าพอด
เฮ้ยีอืมมีเหมือนกัน
กูมีห้าพอดีอะ ไอ้ยังไง
เงา
เออ ไอเจไอเจมันจะหมดแล้วไอเจมันจะหมดแล้ว
ตัวการ์ด
เฮ้ยเขียว
ฮะ อูโน่ไงล่ะ
เฮ้ยเขาไม่ได้กดเลยเขาไม่ได้กดอูโน่
เอาเอากูลืม
ไม่ยอมกดอูโน่ไม่ยอมกดอูโน่
เอา
ไม่ยอมกดอูโน่เว้ย
เฮ้ยมันกดลูกโซ่ไปสองใบ
เอากูลืมก่อน
เอาคืนไป เอาคืนไปเลย
เออคืนไป
เอา
เกยมู
แย่ แย่แล้ว
ไง ไงไม่มีการ โอ้โอ้
อ๋อ
โอ้แก่รู้สึกแก่
นี่เล่นเล่นไอ้บอยก่อนรวมหัว
คูณสี่เลยมันไส้
โอ้
เออเล่นเล่นไอ้บอยเล่นไอ้บอย
ย ชี้เอ้ย
เฮ้ยเขามีเหรอ
มันมีเหรอ
เฮ้ยเขานิ่งงี้แสดงว่ามีโอ้ challenge challenge อะไรอ่ะไม่มี
เฮ้ย
อ้าวไม่มี
ไอ้บอย
หกใบเลย
เฮ้ย
Oh no
โอ้ย
เฮ้ย
เอ
เออ
อูโรแล้ว
า แย่
I am Uno
โอ้โนเหมือนกัน
เอา
ถ้าได้ยังถ้าได้ยังอูซบแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยพี่บอยมีบวกสองไหมพี่
โอ้โน
มีมีมี
เฮ้ยนั่นแหละ stack ไป
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหบวกสี่
อืม
รายการเพิ่มเลย
ไอ้เจ
ชิบหายละ
เฮ้ยจัว
จั่ว Oh my god
<laughs>
จวนนะ
ไม่จริงไม่จริง
จวนจวนแล้วแหละได้จวน
เอา
พี่บุ้มกับพี่บอยมีบวกสองไหม
เออเออ
มี
ไม่มี
โอ้โถกะจะ stack ไปหาพี่เจมส์ไปหมดเลย
ถ้าถ้าแตกมาหากูกูบอกไอ้เจมระเบิดเลยเว้ย
อย่า
<laughs> สีแดง
เชื่อแล้วไง
เอ้ยเป็นสีแดงทำไมต้องเป็นสีเขียวเจ๊ไม่มีสีเขียว
ไม่มึงรู้เยอะจังวะฮะ มึงอยู่หลังกูปะเนี่ยมึงอยู่หลังกูหรือเปล่า
ไอ้เจ๊ไม่มี
เปลี่ยนเป็นสีเหลืองอะ
ไอ้เจ๊ไม่มีสีเขียว
เอา
กูมีทำไมกูจะไม่มีไอ้โง่
เก้า
เอา
สาธุ
เอา
เอ่อวนกลับไปหน่อยไป
เอ้ยเอาให้บอยมันโดนมั่ง
ไม่ได้หรอ
อืม
นั่นแหละ
บวกสี่
ไอ้เจ๊ไม่มีสีเขียวเจ๊ไม่มีสีเขียว
มึงว่ามันไม่มีสีอะไรเอาไม่มีสีเขียว
มีสีเขียว ก็อาจจะมีบวกคูณสี่เหมือนกันนะ
เฮ้ยมันมีเหรอ
อย่ากด challenge นะ
ทำให้ไปดิ
นี่ไง
โอ้
เอา
เขามีคูณสี่เหมือนกัน
เอาเป็นเอาเป็นสีเขียวต่อไปแล้วกัน
อืมเอาไม้ผมเอาไม้ผมไม่หมดเลยผมจะรับไว้ทั้งหมด
เฮ้ย
บวกแปด
เอง อืมขอ challenge หน่อยเพิ่มเป็นสิบอัน
เฮ้ย
เพิ่มเป็นสิบใบ
เอา
เอา
โอ้
ขอ challenge หน่อยเพิ่มเป็นสิบใบ
เต็มไม้เต็มมือ
การการกับดักเต็มมือเลย
เขามีแดงเขาเขามีแดงเหลืองฟ้าที่ผมเห็น
เจไม่มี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 สีเขียว
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เขา เขามีแดงเหลืองฟ้าเขาไม่มีเขียว
เจไม่มีเขียว
ควายเอ้ยมันรู้เยอะจังวะ
เขียน
challenge challenge เพื่อมองการ์ด
เอาบอกกันอ่ะแดงหรือฟ้า
ตีเขียน
เออ เก็บไว้ก่อนก็ได้ สวย
โอ้กัดแต่มือเลยเลยดี กลับไปเลยเนี่ยสีเขียว
เอา
<laughs>
อะ
สีเขียวไง
กลับมาอีกทีเขียว
เฮ้ยไม่
ไปเกมอีกไหม
กลับไปที
เอา มันกล้าสู้กูเหรอกลับไปทีสีเหลือง
ไม่แต่มันมี
เฮ้ย ไม่เล่น
เอ้า แล้วมันรอกูได้ไงอ่ะ
ไอ้ไอ้บูมันไอ้บูมันมัน
จวน เฮ้ยตีอยู่
อ๋อ
เฮ้ย
ฮะ
สีเหลืองหมดแล้วอ่ะสีเหลืองหมดแล้วอ่ะ
ฮะ
ใจสีเหลืองหมดแล้ว
สีเหลืองหมดแล้ว
ไม่มีสีเหลือง
ปากหวานจริงเลยมึงเนี่ย
อืม
เอา
สีเหลือง
อืม
ทาเล่นหน่อยดิ
อืมจะดูทำไมมีตั้งหลายใบ
เอากลับไป
โอ
โอ้้
ได้การเยอะจังเลย
challenge นี่คืออะไรวะ
บอย
จำไม่ได้ว่า challenge คืออะไร
อ้าว
แต่ถ้าเกิดมันมีการ์ดมันมีมีการ์ดใน
ทาเล่น
ข้อของมันมันก็จะโดนสวนคืน
ใช่ใช่ แต่ไอเบรกเก็บให้มันเยอะไงมันก็ต้องโดน
เออ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
จวน
ที่มัน
จวน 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 จวนมา
<laughs>
แค่นี้ก็ปิดท่าไม่ตายเยอะเลย
เอาไปทำเหี้ยอะไรเนี่ยบูม
เจมก็จวนเจมก็จวนเนี่ยไม่มีสีเขียวไม่มีสีเหลืองอะ
ขอร้อง
ไม่มีก็จวนแล้ว
ไม่มีก็จวนดิ
เฮ้ยใบแรกเลย
อุ้ย โอ้โหรู้ได้ไงว่ากูได้วะ
ก็มันช้าไง
มันชา
เอาอะไรอะเบเกต
<laughs> ไม่นัดแล้วนึกว่าพี่มี
เจ้าเวน
โอ้ได้ปั๊บก็ได้เลย
จวนในเจมส์จวนเร็ว
เฮ้ยกูเบื่อจังเลยเฮ้ยโอ้โหได้เลยว่ะฮึ
เฮ้ย
เป็นไง ทำไมพวกมึงไพ่เต็มมือกันเต็มไปหมดเลยวะฮะ
มันมึง
น่ากลัวใช่ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงก็เต็มมือเหมือนกัน
เอาไปเกต
ไม่เล่น
เอ้าเบเกต
หมันไส้ หมันไส้
เออ
อืม
มันมีมันมี
เอา เอา
เอากลับไปอีกรอบมีไหม
เอา เอาย่า
ไม่มี เอาไม่ แต่ว่าการสุดท้ายของเขาก็เป็นฟ้าดิ
ช
จวน
ใช่เป็นฟ้า
าร์จ
จวน
พวกเคียนี่
เป็นฟ้าใช่ไหม
ใช่การสุดท้ายของเขาเป็นฟ้า
เอา
เอา
ไม่มีสีเหลือง
เอา
ผมมี
อะ
มีไหม
มึงเป็นไอ้เหี้ยอะไรกับกูเนี่ยโอ้โอ
<laughs>
โอ้
เอา บวกสองเข้าไปพี่ทบ
โอ้
ให้บวกสี่ทับเข้าไป
บวกบวกเข้าไป อืมกลัวเยอะไม่พอ
challenge ไม่มีหรอกพี่ <laughs> บวกหกเลย
บวกนะพี่
เอาการ์ดเอาการ์ดมาเล่นหน่อย
ในเกมนี้เปลี่ยนสีไหม
เอา
ไม่มี
เอ้ยแบบมีเลขเลขเลขอะไรบ้าง
ผมมีบวกสองอะ
มีเลขอะไรบ้าง
ไม่รู้หนึ่งหกสามสี่
มึงจะคุยกันทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้โง่เอ้ย
เออนี่แหละนั่นแหละดีเลย
ไม่จริง
เ
<laughs>
โอ
จวน้
ย
เจวนเข้าไป
ไอ้บัดซบจริง
อืม
เอา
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 ไม่ให้เล่น
เอาเอา มึงกวนตีนนะ
<laughs> ไม่ให้เล่น
เราเล่นกันเองดีกว่า
เฮ้ยได้โปรดขอร้อง
สมาคมไพ่ไพ่เยอะขนาดนั้นเลยบอย
คนละไปเยอะ
เอา เอาเป็นสีอื่นดูบ้างไหม
เอาเป็นสีเหลืองไง
อ่า
กลับเป็นสีเขียวใช่ไหม
เอ๊ะ เอามาทำเหี้ยอะไร
<laughs>
เลยจะต้องจวน
เออ
จวนไป
เฮ้ย
อ้าวมีไพ่เยอะเหมือนกันเหรอ
อ่าโอเค
บวกสองพี่บอยบวกไหม
โอ
โอ้นั่นอีกบ้วก
เอา เอา
แค่นี้แค่นี้แค่นี้ก็มีเท่ากันแล้วล่ะ ไปเล่นไปเล่นไป
ให้เล่นให้เล่นให้เล่น
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไรมึงเป็นโรคอะไร
กลับไปเล่นไป จวน จวน
นี่อ่ะ
อะไรอีกรอบไหมพี่ผมไม่เล่น
โอ้ กูมีนะอย่าเถียงกูนะ อย่าอย่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มี
เรารักสีเหลืองอะเจมส์
เลขอะไรวะเนี่ย
เลขเก้า
เลขหก
เล็ก
แต่กาวพี่พี่ดู
อื
เล็กอะ
ขีด
ม
ขอลองละ
อะไรมันจะจบแล้วที
<laughs> อูโน่อูโน่มันนานนะ
บอยมีบวกป่ะ
ไม่มีว่ะ
ขอรอให้กูชนะเถอะ
อ่ะไม่มีไม่มีเล่นก่อน <laughs> ไม่มีเล่นก่อน มีแล้วบอกอะ
เมื่อไหร่การมันจะหมดเด็กแล้วที่ เออ
มันไม่มีวันหมดเพราะจะหายไปเรื่อย
กลับมาสีเขียวใหม่เด้
<laughs> แล้วกลับมาทำไม
กลับมาเอาเหี้ยอะไรมาเนี่ย
เจ้าหัวเจ้าหัว้เจ้าหัวเข้าไป
โอ
เจวน
อืมไม่ให้เล่น
ไปกินข้าวเกี๊ยวไปกินข้าวเกี๊ยว
ไอ้เหี้ยดิ
<laughs> ไม่ให้เล่น
โอ้ยบอยการน้อยเกินไปเพิ่มหน่อยเพื่อน
ๆไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้ ไอ้
<laughs> เจ้าหัวเพิ่ม
เมื่อไรมันจะชนะกันทันทีอยู่เนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้ชนะเล่นลีลาว่ะ ลีลาเด็ดไอ้น้อง
แล้วเป็นเหี้ยอะไรกับสี
สีเขียวสีเขียี่ว
เขียววะเน ย
พี่เขียว
โอ้ยเฮ้ยโอ้อ
โอื
ม้
อืมลงมาอย่างนี้นี่ไง
โอ้
เรา
เอา
ไม่ให้เล่น
ไอ้มึงเป็นอะไรเนี่ยเบเกตกูถามจริง
โอ้อย่างนี้ถ้าอย่างนี้ต้องจวน
<laughs> ผม
<laughs> จวนนะ
การผมเยอะให้ผมระบายบ้าง
โอ้มีโอ้ยเจ็บแม่เชี่ยเก็บไว้
เอาไปใส่บอยเอาไปใส่บอย
เก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้
อืมวาง
อุ้ย เลขหก เฉย
บอยมี
เจ้า
อือ
สีอะไรบ้างบอยมีสีอะไรบ้าง
เอา
เพิ่มไป
ฮะ
เออเอามาเอามา
มีทุกสีเลย
เฮ้ยมีทุกสีเลย
กูไม่เชื่อไอ้บอยมันเหลือสองใบแล้วเนี่ย เห็นป่ะ อืม อืม
ไอ้สัตว์เอ้ย
มึงว่ามันไม่มีสีแหละ
ดีมาก กูว่ามันไม่มี
มีทุกสี
อาจจะไม่มีสีเหลืองนะ
สีสีเหลืองสีเหลือง อ่า
หรือว่าเขามีคูณสี่เอา
ไอ้บอย
challenge ดูโอ้โดน
เอา
เฮ้ย
สะท้อน สะท้อน damage
เอา
ถูกด้วยว่ะถูกด้วยเว้ย
เฮ้ยอูโน่
โดนซะแล้วแย่แล้ว
โอ้มันเอาอูโน่มาไปเกต
แล้วแล้วที่ challenge ไปนี่เราเราเขาเห็นเรานี่หว่า
ไอ้บอยไอ้บูมมึง
เราไม่เห็นเขา
มึงต้องยัดไอ้บอยมึงอยู่บอกสี่ปะ
กูมีกูมีบวกกูมีบวกสอง
อื้ออยู่บอกสี่
แดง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 
ไม่ไม่ไม่ได้สองสองสี่บวกไม่ได้ไม่ใช่
แดง แดง
บอกไม่ได้ใช่
เอาเลย
สองสี่บวกไม่ได้ไม่ใช่
รับไปดิ
อ่ะเฮียรับ
อืม challenge challenge มา
เอารับไป
บอกหกแล้ว
เอาการ์ดเข้ามา เอาอย่างนี้ก็อูโน่เลยแพ้โอ
โอ้ โอ
เออ
เออ้
โอ้
โอ้โอ้
โอ้
เห็นไหมเป็นเป็นผลดีเป็นผลดี
โอ้
เออ
เออไม่มี <laughs> เดี๋ยว มากกว่านี้
ให้กูมีสิบแปดอันเลยอ่ะ
อืมกลับเข้าไปอีกรอบ
โอ้เยี่ยมไปเลย
เออสวย
ไม่เก็ต
<laughs>
เมื่อไรมันจะจบวะเนี่ย
ขอดูหน่อยดิ
เฮ้ย challenge เขาเลยบูม
ไหนทำไม
ต่อยต่อยต่อยสักหมัด
challenge
เออเขาเขาไม่มีแดง
ไม่มี
เอามาเพิ่มเอามาเพิ่มการ์ดหน่อย โอ้ยเยอะมากเลย
พอร้อง
เฮ้ยยี่สิบสี่ใบเลย
เอ้ย
เล่นได้ทั้งวันเลย
ฮึบ ฮึบโอ้ย
เหี้ยการ์ด
ห้ามเล่นอือ
ถ้าเราไม่กด jump in มันจะมันจะไวกว่านี้จำจำการ์ดเดียวกันได้
เนี่ยไอไอไอบูมอย่าเล่นเลยไอบูมอย่าเล่นเลย
การน่ากลัวเกินเนี่ย
เออ
อืม
อยากได้กด jump in เนี่ยอยากได้กดกระโดดใบเดียวกันได้
ห้ามเล่น
ไม่เล่นกันเลย
<laughs> ไม่ให้เล่น
ไม่เล่นครับ
อืม <laughs> ใส่สีฟ้ามาหาเหี้ยเลยเหรอ เปลี่ยนสีได้ไหม
เวทมนต์อ่ะ
เปลี่ยนสีเหรอเอาสีฟ้าเหมือนเดิม
อ่ะ
มันบอกใส่สีฟ้ามาเหี้ยอะไรโอ้
เอา เอา เอา
เอ้า
เอา เอาอุโดแล้วนะ ฮึบ
บอยขอสีเหลืองหน่อย
ก็อาจจะเป็นการ์ดพิเศษที่แบบลงเมื่อไหร่ก็ได้
มันไม่มันไม่ได้อะบูมมันต้องลงเลยมันไม่ได้อะ
เฮ้ยโอ้โห
มีป่ะใบนั้นนะเจ
อย่างนี้ก็อย่างนี้ก็จั่วสิวะ งี้
ได้เลยไหมชนะเลยอะ
เออจบแล้วดิ
อย่างนี้กูก็จั่วเย้
แล้วบวกสองโชว์สักที
เย
ยิน้ดีด้วยคุณชนะแล้วน่าภูมิใจมาก
ถ้าได้แต้มคนเดียว <laughs> ไม่แบ่งเพื่อนเลย
แต่กูเลขหนึ่งว่ะ
ชนะโว้ย
กู เอ็ม วี พี ดูดิ
แล้วทำไมพี่บอยไปสิบเอ็ดอยู่คนเดียว
มึงแอบเล่นมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่
งวย